สวัสดีครับสายบรรทุกวันนี้จะพาเพื่อนๆมา รีวิวรถตู้ให้ดูกันโอ้โหนี่รถวิ่งใช้งานนะเนี่ยดูดิ สุดยอดดูล้อซะก่อน โอ้ยคันนี้แต่งไม่เบาเลยอ่ะดูดิ สุดจริงๆล้อนี่น่าจะเป็นล้อสิบแปดนะฮะนี่ครับรหัสดาวหนึ่งศูนย์แปดเจ็ดนะฮะขอมุดดูใต้ท้องเขานิดนึงก่อน
เดิมๆครับ
อือหือโอ้อันนี้คือเดิมๆหมดเลยแต่เพียงแต่ใส่ตัวโหลดใช่ไหมฮะ
ครับผม ใช่ครับ
โหลดกี่นิ้วเนี่ย
โหลดสามนิ้วครับ
โหลดสามนิ้วใช้โช้คเดิมนะครับ เป็นเพลาเดิมโอ้โห โหลดสามนิ้วก็วิ่งงานได้ฮะสุดยอด โห แต่งซะอย่างสวยเลยนะครับดูดิ นี่ มาเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูล้อนิดนึงนะครับ ล้อนี่เป็นล้ออะไรเอ่ย เป็นล้อสิบแปด ใช้ยางสองเจ็ดห้าสี่สิบขอบสิบแปดครับ โอ้โห ดูล้อเขาวิบวับน่าดูเลยฮะ อือหือยางบางนะครับเป็นล้อสิบแปดวิ่งงานได้นะเพื่อนๆอยากรู้ใช่ไหมว่าเขาวิ่งงานอะไรนะฮะเดี๋ยวจะพามาคุยกับเจ้าของเขานะฮะล้อหน้าก็สิบแปดเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้เราซื้อแบบ เอ๊ะมันออฟเดียวกันไหมข้างหน้ากับข้างหลัง
คนละออฟครับ
คนละออฟใช่ไหมก็คือออฟอย่างนี้ก็คือเราซื้อมามันจะเขาเรียกว่ายกชุดมาเลยใช่ไหม
ใช่ครับผม
ออฟล้อหน้าก็จะถ่างน้อยหน่อย
ใช่
ออฟล้อหลังก็จะถ่างมากนิดนึง
ใช่
โหล้อสิบแปดนะครับดูดิ สี่ล้อเลยนี่ราคาเท่าไหร่
ชุดนี้ซื้อมาสองหมื่นครับ
สองหมื่นเนาะ
ใช่
อืมสุดยอดนี่รหัสดาวหนึ่งศูนย์แปดเจ็ดอ่ะ รายงานตัวนิดนึง
สวัสดีครับผมทีมครับผมหนึ่งศูนย์แปดเจ็ดครับ
อยู่โซนระยองเนาะ
โซนระยองครับผม
โอเคนะฮะวันนี้ขออนุญาตรีวิวรถใช้งานกันนิดนึงนะฮะคันนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า หรือ สามพัน ครับ
เครื่องสามพันครับ
โอ้ยดูสิวิบวับน่าดูเลยอ่ะเครื่องยนต์ ปรับแต่งมีอะไรมาบ้างเนี่ยท่อทางยาง
ก็เปลี่ยนแค่ท่อนี่แล้วอินเตอร์เฉยๆฝาครอบวาล์ว
อืมฝาครอบนี้เปลี่ยนด้วยเหรอ
เดิม ใช่ครับ
โอ้โห ราคาเท่าไหร่เนี่ยอันนี้ประมาณ
ไอตัวนี้ turn ฝาเก่ามันอยู่ที่สองพันแปดมั้งครับ
อืม
น่าจะสองพันแปด
ชุดท่อทางยางด้วย
ใช่ครับ
ใช้กองแห้งเลย
ครับ
โอ้โหเครื่องยนต์ปรับแต่งไหมแบบ
ไม่ได้ทำครับรีอย่างเดียว
remap หน่อยนึงจูนใหม่
จูนจูนใหม่อย่างเดียวครับ ครับ
แรงไหม
ก็พอได้อยู่ครับผม
โอ้โหสามพันแล้วยังไม่อยู่นะต้องแมปกันนิดนึงเนาะแมปเพื่อให้มันแรงดีใช่ไหมฮะคันนี้กี่ปีแล้วครับเนี่ย
ครับ รถเพิ่งจะ ปีหน่อยๆครับ
ปีหน่อยๆใช่ไหมโอ้
ใช่
ดูสิโอ
เพิ่งออกมาปี้ที่แล้ว
อันนี้โฉมใหม่ป่ะผมนะครับอืมสวยครับนะฮะแล้วก็สวยมากเลย อันนี้วิ่งงานอะไรครับนี่
อ่าพัสดุครับส่งพัสดุ
ส่งพัสดุก็คือจำพวกที่เราส่งนี้ก็คือจะเป็นพวก
พัสดุออนไลน์ครับ
ออนไลน์ใช่ไหมฮะของหนักไหมเราบรรทุกต่อเที่ยว
ใช่ ไม่ ไม่หนักครับผม
อืมตันได้ไหม
ของ <laughs> ไม่ถึงครับ
อ๋อเหรอ
เต็มที่สองสามร้อยโลถึงหรือเปล่าไม่รู้
มีหน้าเราถึงใส่ล้อแม็กสิบแปดได้ใช่ไหมฮะโอ้แบบนี้ก็บรรทุกได้นะฮะ
ใช่ เหมือนวิ่งแบกตู้เปล่าอะฮะ
อืมโอเคนะครับชุดหน้าเราปรับโหลดไหม
โหลดนิ้วครึ่งครับ
เราใช้เปลี่ยนโช้คใหม่หรือว่าใช้สตาร์ทโหลดเอาครับ
ตัวนี้ผมตอนนั้นผมตัดโช้คมาครับตัดสปริงมา
อ๋อเราใช้ ตัดสปริงมาใช่ไหม
ใช่
อ๋อมันก็เลยโหลดลงมาเลยใช่ไหมฮะโอ้โห
ครับ
คันนี้ปรับแต่งมาชุดนี้ชุดล้อมาก็ประมาณสองหมื่น เนาะ
สองหมื่น
แล้วหลังคาซื้อมาเท่าไหร่ครับ
หลังคานี่ผมซื้อมือสองมาครับราคาหมื่นหมื่นห้าร้อย
หมื่นห้าร้อยโอ้มือสองก็ไม่แพงเนาะหมื่นห้าร้อยเองโอ้ยเครื่องยนต์ปรับแต่งกันนิดนึงนะฮะ งานทุกวันนี้ที่เราวิ่งนี่ก็คือเป็นวิ่งทุกวันไหมครับ
ทุกวันครับผมหยุดหยุดวันหนึ่งต่ออาทิตย์
เราเลือกได้ไหมหรือว่าทางบริษัทเลือกให้
อ่าเราจะเป็นเลือกกับพนักงานคือสลับกันเอา
ขอสลับกันเอาเราคุยกันเองใช่ไหมฮะว่าใครจะหยุดวันไหนอะไรยังไงโอ้ก็คือเราส่งของก็ตามบ้านคนเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับเหมือนพวกบริษัทออนไลน์ทั่วไปอะ
อืมวิ่งไกลไหมต่อวันเนี่ย
ก็ไม่ไกลนะครับผมผมก็วิ่งระยะทางรวมๆก็วันหนึ่งก็ร้อยกว่าโล
โอ้
ใช่เพราะว่ามันไปขึ้นงานไกลของผมไปขึ้นที่ทับมา
เวลาไปส่งของตามบ้านเนี่ยกลัวหมาไหม
ก็กลัวครับบางทีก็ไม่ลงครับให้ลูกค้าเดินออกมาครับ
<laughs> เอาเลยใช่ปะ
ใช่เพราะบางทีเราก็ไม่รู้ว่ามันจะกัดเราหรือเปล่า
อ๋อเหมือนผมเลย <laughs> เออเออเออ
บางทีก็เคยมีนะแบบลูกค้าบอกลงมาเลยหนูไม่กัดหรอกบางทีเราเดินไปมัน
มันแห่
มันแค่มันห่วงเจ้าของมันบางทีมันก็กัดเรา
เออเออเออใช่เราต้องระวังใช่ไหมต้องใส่เกงยีนตลอด
ใช่ครับ ครับผม พอกัดแล้วเจ้าของก็ขอโทษคำเดียวครับ
<laughs> กลัว ผม จบเลยทีนี้นะฮะเออใช่ใช่ใช่นะโอ้โหเครื่องยนต์แต่งมาสวยมากเลยนะครับนะฮะผมขอถามนิดนึงทำไมถึงเลือก
<laughs> จบเลย
ISUZU ครับ
อ่า ไม่ไม่แน่ใจว่าผมเคยผมยังไม่ได้ออกรถตัวอื่นมาไงคือคันนี้คือคัน
คันแรก
คันที่สองเนี่ยคันแรกผมเป็นวีโก้
อ๋ออ๋อ
วีโก้ตัวแรกเลย
อืมอืม
ซื้อมือสอง
แล้วทำไมถึงข้ามค่ายมาล่ะครับ
ก็เห็นดูแล้วดูทรงเขามันก็ดูดีดูสวยดีครับ
อ๋อเราชอบเพราะว่าเขาสวยใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ครับผม
แล้วทีนี้ลองเปรียบเทียบกับน้ำมันที่เราใช้ดูเนี่ยลองเปรียบเทียบกับยี่ห้ออื่นที่เราเคยลองสัมผัสวิ่งงานด้วยกันนะอาจจะมีรถยี่ห้ออื่นอยู่ใช่ไหมฮะ
อืม
เราเราลองเปรียบเทียบกับคนอื่นดูไหมว่าของเราประหยัดไหม
ผมว่ามันก็ปกตินะคันเนี้ย
ใช้ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมสุดยอด
ก็มันก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่
เครื่องยนต์ทุกวันนี้วิ่งกี่กิโลละ
เครื่องยนต์ ตอนนี้ไมล์มันอยู่ที่ห้าหมื่น
ห้าหมื่นกว่าเองใช่ไหมฮะปีวิ่งห้าหมื่นเอง
ใช่ครับ ใช่
อุ้ยอยู่ได้สิบปีเลยนะเนี่ย
ว่ามันไม่ได้วิ่งไกลไม่ค่อยได้ไปไหน
สบายสบาย โอ้นะฮะรถวิ่งใกล้ๆเนาะเราสามารถหาเงินได้นะครับ
หรือวิ่งไกลหน่อยก็มีแต่กลับบ้านต่างจังหวัดเลยประมาณนี้
อืมคันนี้พูดง่ายๆเลยว่าทุกวันนี้เราใช้คันนี้หาเงินใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เขาก็วิ่งงานในปัจจุบันพออยู่ได้ไหม
ก็พออยู่ได้อยู่ครับช่วงนี้
พอได้ผ่อนรถ
ใช่ครับ
พอได้เก็บไหม
ก็พอมีอยู่ครับ
อืมมีมีผลกระทบอะไรบ้างไหมกับเศรษฐกิจตอนนี้ มีไหม
มันก็มีนิดหน่อยครับเพราะว่าถ้างานมันน้อยลงก็ รายได้เรามันก็ลดลงมานิดนึง
อ๋อก็ก็มีผลนะฮะช่วงนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ครับเพราะว่าช่วงนี้มัน พวกไอ้บริษัทพัสดุเขาจะมีผลกระทบอยู่เพราะว่าบริษัทใหม่ๆมันขึ้นมาเยอะ มันก็งานมันก็กระจายไปหลายบริษัท
อ๋อ อ๋อพูดง่ายๆว่าบริษัทที่เขาเหมือนกับว่ารับส่งสินค้าเนี่ยคือเขาเกิดมาเยอะใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ใช่
ก็ก็หมายความว่าตลาดรถส่งแบบนี้ส่งของแบบนี้ก็มีเยอะขึ้น
ใช่
พอมีเยอะขึ้นมันก็เลยกลายเป็นว่างานงานเราก็จะน้อยลง
งานเราก็จะน้อยลง
อ๋อแต่ตอนนี้ก็เรายังพออยู่ได้
มันก็จะใช่ อยู่ได้อยู่ได้อยู่
อืมสุดยอดนะ
มันก็ไม่หนักเรามากครับตัวนี้
อืมอืมอืม ISUZU ออนิวครับนี่ฮะเครื่องสามพันนะครับโอ้โหสวยฉูดฉาดเลยฮะสุดยอด นี่เครื่องยนต์แต่งมานิดหน่อยเองนะครับนี่ให้ดูด้านหน้านะนี่ครับด้านหน้าก็สวยครับโอ้โห วิบวับหน้าดูเลย แล้วข้างหน้าเห็นมีกล่องแบงค์ด้วยอ่ะ อันนี้เราเราต้องเก็บเงินใช่ไหมฮะ
อ๋อเป็นกล่องไว้ ใช่ครับผม
อ๋อ
ต้องเก็บเงินลูกค้าครับ
สิน สินค้าที่เราส่งต่อวันนี่วันหนึ่งนี่เราจะส่งประมาณกี่ชิ้นครับ
มันแล้วแต่บางวันครับผม งานเยอะงานน้อยก็ไม่ต่ำกว่าเจ็ดสิบกว่าชิ้น
หมายถึงเจ็ดสิบกว่าชิ้นนี่คือเจ็ดสิบกว่าบ้านเหรอ
ใช่
โอ้โห สุดยอด
บางวันก็เป็นร้อยครับร้อยยี่สิบร้อยสามสิบ
อืมโอ้โหแม่เจ้าส่งเจ็ดแปดสิบชิ้นถึงเป็นร้อยชิ้นเลยนะฮะ นี่ครับโอ้โหใส่ล้อสิบแปดนะฮะสวยด้วยนะครับแล้วก็ใส่ยางบางได้เพราะว่าเขาวิ่งของไม่หนักนะฮะแล้วก็ชุดล่างก็คือเดิมๆเลยแหนบนี่ก็คือไม่ได้แต่งเติมอะไรนะครับเพียงแต่ใส่ตัวโหลดเข้าไปแค่นั้นเองก็วิ่งงานได้แล้วนะแต่งโดยโดยรวมนี่ก็แค่
ไม่ได้แต่งครับผม
สามหมื่นกว่าบาทเองเนาะ
ใช่ครับประมาณนั้น
ใช่ไหมฮะ อืมตู้มือสองข้างข้างในสภาพก็ดีไหม
ก็ตอนแรกมันดีนะแต่ว่ามันของผมมันจะติดปัญหาตรงที่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันไม่มีลูกยางมันหลวม
มี มี
น้ำมันจะเข้าได้
อ๋อ อืม
โดนไม้โดนอะไรผมก็
แต่เราก็สามารถแก้ไขได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อืมตู้มือสองก็ราคาหมื่นกว่าบาทโอ้ยมีถังตอร์ปิโดด้วย นู่นฮะสุดยอดเลย อ๋อเราก็ต้องกุอย่างดีเลยนะ
ใช่ครับผม
ปกติก็คือถ้าเราใช้ไม้กุด้วยก็ได้ใช่ไหมฮะ
ได้ครับอันนี้มันอันเก่ามันผุครับผมเลยแกะมันออก
อืม พูดง่ายๆว่าของไม่เยอะเท่าไหร่โหแต่งรถสภาพนี้ก็หาเงินได้แล้วอะดูดิแต่งสวยด้วยแล้วก็แต่งไม่เยอะเลยนะครับนะฮะใช้งบแค่สามหมื่นกว่าบาทเองพูดง่ายๆนะครับก็หาเงินได้แล้วอะงานตรงนี้เดี๋ยวผมขอถามนิดนึงเนาะ
ครับผม
ก่อนหน้านี้ทำอาชีพอะไรครับก่อนที่จะมาขับรถเนี่ย
เมื่อก่อนนะตอนแรกๆเลยคือเป็นพนักงานบริษัทอยู่ที่กรุงเทพครับ
ครับ
แล้วก็เป็นเด็กติดรถส่งของนี่แหละแล้วก็ขยับขึ้นมาเป็นคนขับรถเอง
อืม
แล้วทีนี้เราชอบในรถบรรทุกที่แบบเราเคยเห็นตามถนนอ่ะ
ครับ
ก็วันนั้นก็อยากมีมั่งก็อยากทำแบบนี้บ้าง
อ๋อ
ใช่เราก็เลยออกมาหันมาทางนี้มาวิ่งพัสดุเลย
อืมแล้วใครแนะนำมายังไงถึงมาวิ่งงานได้ครับ
เพราะว่า เมื่อก่อนมีน้า มีน้าผมทำอยู่ฮะที่เคอรี่
อ๋อเราก็ไปเจาะหานะกลุ่มที่ว่าเขาวิ่งงานกันอยู่แบบนี้ใช่ไหมเราก็เลยลองติดต่อดู
เป็น ใช่ ใช่ครับผม ใช่ฮะ
จนกระทั่งทุกวันนี้เราก็สามารถออกรถเองมาวิ่งงาน
ครับผม
มันอิสระไหมงานแบบนี้
มันก็อิสระนะครับพูดถึงอิสระมันก็อิสระอยู่มันก็เจออะไรมากมายไปเรื่อย
อืม อืม พูดง่ายๆว่างานรับจ้างตรงเนี้ยก็เป็นงานที่ว่าเราจะหยุดก็ได้นะครับ
ใช่ครับ
แต่ว่ามันต้องหยุดอยู่ในเกณฑ์ในกรอบถูกต้องไหมฮะ
ในเกณฑ์ในกรอบครับเขาก็มีพักร้อนพักอะไรให้เพราะมันเป็นพนักงานบริษัทเลย
แล้วก็ อ๋อเหรอฮะโอ้โหสุดยอดก็ดีเหมือนกันนะ
ใช่ครับ ก็มีสวัสดิการทุกอย่าง
อืมอืมอืมสุดยอดครับนะฮะแต่งรถไม่เยอะนะครับนะฮะดูนะฮะแล้วแต่งสวยด้วยนะฮะคันนี้ครับถือว่าสุดยอดจริงๆโอ้โหอ่ะวันนี้ก็เอาคันนี้ตู้นี้ไม่ถึงสองเมตรไม่ถึงสองเมตรสิบ
เมตรแปดสิบครับ
นะเมตรแปดสิบเนาะอืมเพราะว่าของเราบรรทุกมาเยอะแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วใช่ไหมฮะอ๋อสุดยอดเนี่ยตู้เมตรแปดสิบเองนะครับนะฮะดูแค่นี้เขาก็วิ่งหาเงินได้แล้วครับนะฮะโอเควันนี้ก็ขอบคุณรหัสดาวหนึ่งศูนย์แปดเจ็ดมากๆเลยขอบคุณมากๆครับ
ใช่ ใช่ครับผม ครับผมสวัสดีครับ
นี่นะฮะเพื่อนๆครับนะฮะให้เพื่อนๆได้ดูกันว่ารถหนึ่งคันก็สามารถหาเงินได้นะครับนะฮะคันนี้ปรับแต่งมาแค่ สามหมื่น กว่าบาทเองนะครับแล้วก็สามารถที่จะหาเงินได้แล้วนะฮะเลี้ยงตัวเองได้ด้วยเลี้ยงรถได้ด้วยสบายๆนะครับส่งของหรือว่าส่งสินค้าบางสิ่งบางอย่างนะครับอาจจะมีงานเนี่ยหลากหลายกันเข้าไปนะครับแต่ว่างานสำหรับสายตู้ทึบเนี่ยฮะเขาก็มีงานของเขานะเพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็ลองพยายามติดต่อลองสอบถามเพื่อนๆดูเอาแล้วก็ลองพยายามหาเพื่อนให้ได้เยอะๆอยู่ในอาชีพนี้นะครับเพื่อนๆลองศึกษาดูนะครับการที่มีรถหนึ่งคันสามารถหาเงินได้นะฮะโอเคนะครับฝากไว้ด้วยครับถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายครับ